ง
สบายดีพี่น้องมาเด้อมื้อนี้นะกินตำบักฮุงเด้อนี่เด้อเจเรามาแต่ฟังพุ่นมาแต่ซ้ายอ่าก็เลยตำบักฮุงสู่เรากินมาเด้อมาเด้อนี่ตำบักฮุงกับผัดไอ้ซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วเนาะตอนนั้นเนาะ
ผัดซีอิ๊วอ่าอันนี้ตำบักฮุงเนี่ยตำเองเลยนี่เนี่ย
เออ ป้าเป็นตาแซ่บขนาดอืม
มันจะแซ่บเนาะ มาเด้อมาเด้อจุดจวดกินอันนี้ก่อนเด้อก่อนกิน กินอันนี้ก่อนเขาเอิ้นอิหยังก่อนคลอโรฟิลอะไรนะนี่ของไงตะกี้เอ้ย
เออ คลอโรฟิลคลอโรฟิลซีโอ
กิฟฟาริน
ของกิฟฟารีน
ของกิฟฟารินค่ะ กินอันนี้ก่อน เพราะว่าเรากินของเผ็ดเนาะเราต้องกินตัวนี้เข้าไปก่อน
น่ะ
เพื่อว่ากระเพาะเราเนี่ยมันสิได้รับพวกแนวนี้ได้ โอเคจ้ามาเด้อแซ่บน้ำกัน
จ้า
โฆษณาได้แล้วกัน
อืม
โฆ
ไปพุ่นแล้ว ตัวเล็กไปพุ่นแล้ว
อืม
สบายดีสบายดีมาเด้อพี่น้อง
อืม
หน้าข่อยคือซีจืดๆใช่ปะ
ได้อยู่ได้อยู่เอาไปแต่งเอา
ได้อยู่เนาะ
งามอยู่งามอยู่
บ่ได้แต่งได้ต่างแล้วลงเลยแหละ
อืม
ตามบักฮุงเด้อพี่น้องเอ้ย
จริงๆแล้วนะต้องใส่มือยังครับ
แม่นแหล้ว
อืม เออน้ำหลดแล้วขอโทษหยดเลย มือพี่น้องมือ
มื้อนี้มากิน มากินส้มตำอยู่ไทยเด้อมื้อนี้เด้อเจซูโซฝีมือตำบักฮุง
ผักอยู่ได้ตับหัวอ่ะอุ๊ยมีบักดินใหม่นะเผ็ดอยู่ได้ขอกินเผ็ดเนาะ
กินเพชรบ่เป็นหยังค่ะมีตัวสวย
อืม
คลอโรฟิล
อืม
ตัวสวยล้างสารพิษ ดีท็อกซ์ลำไส้เฮ็ดให้ลำไส้สะอาดบ่ย้านสำนี้
ผู้เฮ็ดงานก็เฮ็ดไปเด้อผู้กินก็สิกินเด้อ
ปลาลูกขอ
เบิ่งอยู่เขาเบิ่งอยู่มีแต่ผู้นักมาจักหน่อยได้อยู่นี่ตำพงอืมมาอีกแล้ว
ของใหญ่มาแล้วบัดนี้
อืมมันก็สิตกเพราะฝนได้หมดนี่อืมย่างย่างตำบักหุ่งเฮ้ยบ่ลิ้นใหม่บ่ขมเนาะแซ่บอืม
แซ่บๆ
อืมเฮีย
มื้อนี้คันแม่นมาแต่เช้าสิได้เข้าอั่นบ้านเจ้าอยู่มื้อนี้
อืม
ว่าอยากไปลิ้นนำอยู่
มือไม่ก็ได้เดี๋ยวเห็ดเห็ดบานแล้วแล้วก่อนว่าเขาทีเขาทางกินโม่ทะมาทั้งแรกเข้าแรงก็ได้เจ๊เหลือกยางแล้วมาบายบายก็ได้
มาคราวแรก
บายบายก่อน
ต้องเอาลูกสาวมานำสามคน
เออเอาละ
วุ่นเลย
อืมมองเห็นด้วยบ้าง
เฮ้ยเบิ่งลูกนะ
ไปไหนอ่ะ
ไม้เขาก็มีค่ะบ่ได้เปิด
อืม
ถ้าใช้ใช้ไม้มันสิบ่มีเสียงรบกวน
แมนอยู่ แต่เวลากินกับยำกวดวดวดอืมขั้นเพชรกะ นี่เด้อพี่น้องขั้นเพชรนี่
คลอโรฟิล
อืม
มาแม่เฮ้ยบางลิ้นไม้แซ่บๆ
อืมกดออกมา
กินกับอันตำกุ้งเลยเนาะตำกุ้งสดบางลิ้นไม้มามาละ
อืม อืมหนูยืนไหมแซ่บแบบอืมมีข้าวอยู่ค่ะ
ฮะบอแปดกโมงอ่ะเด้อเฮ้ยเอาลูกเนี่ยฝนตกแล้วว่าซั่น
มาไหม
เม็ดใหญ่แท้
มีใครอยู่นั่นบ่ล่ะ
อีดื้อดี
อืม
อืมฝนตกอืม
เออเอายางไปชงพอดีน้ำเต็มรถ
เกี่ยวกับคือว่าไหลสุดเลย
บ่ได้ไล่
อืมเฟซกับเขาได้อยู่ไปวิดีโอพอแล้วได้นาทีเดียวเลยยังรถตามอยู่ไหน?